สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็ จะมา รีวิว ขนมอันนี้ค่ะ ซึ่งเราไปเจออยู่ร้านค้ามานะคะ มันคือขนมผงน้ำตาลนะคะทุกคน นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่เคยซื้อเหมือนกันค่ะ อันละ5 บาทนะคะทุกคน เราก็เลยเตรียมน้ำมานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนแบบนี้เลย ก็จะมา ตัดกันก่อนค่ะทุกคน นี่มันคือผง ขอดมก่อน ทุกคนเคยกินไอ้ขนมแท่งปะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย กลิ่นนั้นเลยทุกคน หอมมาก เรามาลองใส่กันดีกว่าค่ะ นะคะทุกคนจากนั้นเราก็มาคนกันนะคะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะทุกคน น้ำตาลยังไม่ละลายเลยนะคะทุกคนยังจับ คือหอมแบบ หอมมากนะคะทุกคน โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะ นี่นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ กลิ่นมันเป็นเหมือนลูกอมมันเหนียวๆอ่ะทุกคนนี่จะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะนี่ อร่อยมาก นี่นะคะมารีวิว กล่องสุ่ม เปาะแปะนะคะทุกคน ข้างในก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะคะเราก็มาเปิดกัน โอ้โหเปิดมานะคะทุกคนก็ จะเจอกับนี่เม็ดเปาะแปะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย